Pokemon Concierge เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ผมบอกเลย ถ้าเกิดคุณไม่เคยดูนะครับ ผมแนะนำ ดูเลย เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแค่มุมมองที่แปลกไปจากแอนิเมชันหรือว่าพวกมังงะ หรือว่าตัวของอนิเมะนะ เราจะได้เห็นมุมมองหนึ่งที่มันไม่เหมือนเดิมอะเพราะว่าปกติโปเกมอนเนี่ยเขาจะเป็นการที่เราต่อสู้กันระหว่างตัวเอกกับตัวร้าย เราก็เห็นการ battle ที่มันเฉือนคมกันไปมา เอาใจตัวเอก เราได้เห็นตัวร้ายที่มันแบบว่าร้ายๆแข็งแกร่งแข็งแกร่ง และรู้สึกว่าเอ้ยมันเท่จังวะอะไรเงี้ย แล้วตัวเอกที่สามารถชนะตัวร้ายที่แข็งแกร่งได้ ก็ทำให้ตัวเอกมันยิ่งเท่ขึ้นไปอีก แต่สิ่งที่ถ่ายทอดใน Pokemon Concierge อ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ มันเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย เป็นความรู้สึกแบบ อุ่นใจอ่ะฮิวใจมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย และสิ่งสำคัญคือเราได้เห็นมุมมองของคนที่มีต่อโปเกมอนและโปเกมอนที่มีต่อคน และทั้งสองอย่างมาประจบกันอ่ะมันสะท้อนถึงชีวิตความเป็นจริงของเราว่าเฮ้ยเรารู้สึกแบบนี้หรือเปล่าในชีวิตในตอนนี้ เรารู้สึกเหนื่อยไปหรือเปล่าแล้วรู้สึกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ มันสะท้อนหลากหลายอารมณ์สะท้อนหลากหลายความรู้สึกทำให้เราได้กลับไปทบทวนกับชีวิตของตัวเองจริงว่าเฮ้ยในตอนเนี้ยเรารู้สึกยังไงกันแน่ นี่คือ Pokemon Concierge และเป็นซีรีส์โปเกมอนที่ ดีที่สุดและฮิวใจที่สุดสำหรับตัวของผมเลยนะ ผมบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยดู Pokemon Concierge นะครับ คุณต้องดู คือเอาง่ายๆ มันได้ใส่ใจในความรู้สึกของตัวเองจริงๆอะหลังจากที่เราอาจจะปล่อยปละละเลย หลังจากที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับตัวเองมากพอนะครับ Pokemon Concierge สามารถที่จะฮิวใจคุณได้ และทำให้คุณกลับมารู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง